ทดไม่พอขอครูเพิ่มเลยได้เลยนะเรื่อยๆได้เลยนะแต่แล้วพยายามพยายามรีบทำออกให้ไวนะครับโอเคแล้วก็ถ้าสูตรเปิดมาปุ๊บจะเขียนใส่สูตรใส่กระดาษทดก่อนก็ได้สูตรมีอะไรบ้างนะจำนวนจน ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ phy เท่ากับศูนย์ โมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามมีแค่นี้เลย ถ้างานพลังงาน F เอ่อ W เท่าอะไร เอฟ เอส อ่า cos theta
คอสเตต้า
แล้วก็อย่าลืมไองานเนี่ยสามารถเป็นหาเป็นพื้นที่ใต้กราฟได้พื้นที่ใต้กราฟแบบไหน ไปนั่งดูก่อนที่พี่สอนไปแล้วก็กำลังเดี๋ยวพี่เคยสอนต่อให้รวมไปถึงพลังงานอ่าสามตัวนั้นเมื่อกี้นะครับโอเคอ่ะพร้อมแล้วลุยครับข้อที่สิบสามเขาบอกชายคนหนึ่งแต่ละคนมีมวลเท่าไหร่หกสิบห้าเนาะหกสิบห้าในที่นี้พี่ขออธิบายต่อเนาะว่าตัวมวลหกสิบห้าในที่นี้เขายังไงต่ออ่ายกของที่มีมวลเจ็ดสิบกิโลงั้นแปลว่าพี่ได้ละหกสิบห้าเนาะพี่ลงตรงนี้ก่อน หกร้อยห้าสิบนิวตันถูกไหม หกร้อยห้าสิบนิวตันถูกไหมกึ่งกลางของวัตถุคือ เจ็ดร้อยนิวตันปะเพราะว่าเจ็ดสิบกิโลตามทันนะขึ้นบันไดตามรูป แล้วไงต่อจงหาแรง เอ็น เอ เอ็น เอ ก็คือไอ้บันไดมันน่าจะพาดกับเสาอยู่ พาดกับเสาอยู่ เอ็น เอ ก็คือตรงตรงข้างบนที่เขาให้มาสมมุติชายสองคนนี้ออกลงยกเท่ากัน บันไดบันไดมีมวลหนึ่งร้อยกิโลแปลว่าบันไดต้องลงตรงกลางนะ บันไดต้องลงตรงกลางเนาะอีกหนึ่งร้อยก็แสดงว่าเป็นเท่าไหร่ หนึ่งพันนิวตันปะ หนึ่งพันนิวตันนะโอเคและหลังจากนั้นทำไมนะกำแพงผิวเรียบเรียบแปลว่าไม่มีแรงเสียดทานโอเครอดไม่มีแรงเสียดทานนะในเรื่องนี้มี เอ็น เอ เอ็น บี ที่จดให้มา แล้วก็ มันมีแรงข้างล่างอยู่อีกหนึ่งรอบคราวนี้น้องๆจะเห็นว่าระยะทางมันให้มาไม่ครบแต่เขาใบ้มาให้แล้วเขาใบ้มาให้ประมาณหนึ่งแล้วแต่เรารู้จากไหนสองเมตรกับหกสิบองศา สามารถไปหาความยาวแต่ละด้านก่อน ตรงนี้สองเมตรตรงนี้หกสิบองศาอ่ะใครจะใช้แตกไซน์แตกคอสหรือจะใช้เป็นความสัมพันธ์ตรีโกณก็ได้เลือก จะใช้แบบไหนเอาเชิญแต่ส่วนตัวพี่พี่แนะนำอยากให้ใช้เป็น ไซน์คอสแล้วแต่เรานะแต่ถ้าเกิดใครจะใช้เป็นแบบ ให้ติดเป็น x แล้วก็เนี่ยไซน์หกสิบเอ้ยแทนหกสิบคืออะไรนะ ข้ามส่วนชิดก็ได้ ตรงนี้มีใครฟังพี่ไม่รู้เรื่องไหมไอที่พี่พูดอยู่เมื่อกี้ ทันนะ
ผมครับ
ได้นะโอเคเริ่มถัดมาพี่ไปต่อเริ่มงั้นขอแตกเป็นไซน์กับคอสแทนนะ ด้านที่ติดกับมุมสองเมตรคืออะไรนะ คอสหกสิบปะ
คอสหกสิบ
คอสหกสิบสิ่งที่พี่เจอได้มาสองคอสหกสิบ อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้เราแตกฝั่งนี้
รูทสอง สาม
เมื่อกี้อ่าสองมันแตกฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งอย่าเพิ่งนะเมื่อกี้เรามาจากสองใช่ไหม อีกคู่หนึ่งที่มันจะต้องประกบแซนด์วิชมันจะต้องเป็นเอียงแบบแบบ
ครับ
แบบนี้ เพราะว่าสองมันอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นสองไซน์หกสิบ ซึ่งไอ้สองไซน์หกสิบบางคนบอกว่าพี่เอาแล้วมันตรงกับข้างบนยังไงเนี่ย ปกติเวลาเราแตกแรงใช่ไหมตรงนี้คือสองเมตรแล้วมันมีมุมอยู่ตรงนี้หกสิบ แสดงว่าตรงนี้คือฝั่งคอส และประกบแซนด์วิชแฮมชีส อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นฝั่งไซน์ปะ
ใช่
อ่ะ อ่าฮะมันจะต้องเป็นตามนี้แต่ปรากฏว่าเอ้าแล้วไอ้ฝั่งนี้มันตรงกับข้างบนไหมเนี่ย มันไม่ตรงว่ะพี่อ้าวซวยแล้วแล้วอย่างนี้ทำไงดีอ่ะ เดี๋ยวเราลองดูก่อนอ่ะถ้างั้นไม่ใช่ปัญหาเราเอาแค่ข้างบนก่อนก็ได้ไม่เป็นไร เอาแค่ข้างบนก่อนเพราะว่าตอนนี้เราคิดแค่ได้แค่คอสแต่ไซน์เนี่ยมันอีกฝั่งหนึ่งไม่น่าใช่ไซน์นะ อีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่ไซน์นะงั้นพี่เขียนทั้งเส้นก่อน อ่ะสองคอสหกสิบแสดงว่าโจทย์อาจจะเป็นแนวใบ้คำก็ไม่แน่ใจลอง คอสหกสิบคือ
รูทสองส่วนสอง
หนึ่งหนึ่งส่วนเอ่อรู้หนึ่งส่วนสองนะ หนึ่งส่วนสองนะ
ครับ
โอเคสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาก็คือ <coughs> ทั้งหมดเป็น เท่าไหร่ หนึ่งปะ
ครับ
หนึ่งเมตรปะอ่ะหลอก เดี๋ยวนะพี่เขียนเลขผิดปะวะ สองคอสแนวทะแยงแป๊บหนึ่งนะพีทาโกรัสแนวทะแยงต้องยาวที่สุดดิ แป๊บหนึ่งนะ พี่แทน เดี๋ยวนะพี่ขอลองไล่ก่อนนะ อืมเดี๋ยว มุมหกสิบเป็นไปไม่ได้
หกสิบ มันต้อง สอง รูทสองส่วนสอง เปล่าครับ
คอสหกสิบ เดี๋ยวนะคอสหกสิบหนึ่งส่วนสองถูกแล้ว
อ๋อ หนึ่งส่วนสอง
หกสิบคอสหกสิบอะหนึ่งส่วนสองถูกแล้วแป๊บนึงพี่จิวขอเขียนผิดขอโทษที แตกอย่างนั้นไม่ได้ลืมไป <coughs> ถ้างั้นพี่ขอใช้เป็นอย่างนี้ได้ มันไม่เข้า มันไม่เข้าแก๊ปของมันเพราะฉะนั้นไอ้แผ่นยาวของเรา อ๋อมันเป็นบันไดโอเคเข้าใจแล้วอ่ะมันเป็นบันไดมันไม่ใช่เป็นสามเหลี่ยมสมมาตรของมันงั้นพี่ต้องใช้สองเมตรในการเปรียบเทียบเหมือนเดิมอ่ะถ้างั้นพี่ให้ตรงนี้เป็น x ก่อน ตรงนี้เป็น y ก่อนก็ได้อ่ะงั้นเราต้องใช้ตีโกละใช้ไม่ทำไม่ได้ข้อนี้ อ่าพี่ขอด้านนี้ ด้านนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าคอสถูกไหมหกสิบเท่ากับเลยนะ พี่เขียนก่อนชิดฉาก ชิด ฉากอันนี้ข้าม ชิดส่วนฉากชิดฉากคอสหกสิบคือชิดคือ สองฉากคือ x เออ คูณไขว้ x เดียวได้สี่เมตรโอเคแปลว่าทั้งเส้นนี้ยาวสี่เมตรอันนี้ถูกแล้วเส้นเฉียงๆต้องยาวกว่าชาวบ้านเขาครับ เมื่อกี้แตกไซน์คอสไม่รอดอ่ะเพราะมุมมันไม่ได้ตรงกันไป เสร็จไหมอ่ะลอง ลองผม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเดี๋ยวไล่ต่อไปที่ take moment ต่อเรารู้ความยากแล้ว โอเคมา พอเสร็จแล้วคราวนี้พี่จิวได้เป็นทั้งหมดยาวสี่เมตรน้องๆรู้แล้วว่าพี่ ตรงนี้ยาวสี่เมตรแสดงว่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่ สองจุดห้า แล้วใช่ไหมตรงนี้ต้องเหลือเท่าไหร่ หนึ่งจุดห้า เมตรปะ โอเคอ่ะพี่เขียนก่อนว่าตรงนี้เป็น หนึ่งจุดห้า เมตร ทันไหมครับ อ่ะ
ถ้าเรา
ก็คือระยะทางทั้งหมดนะ และโจทย์ถามหาอะไรนะ โจทย์ถามหาที่จุด A ใช่ไหมงั้นพี่ take โมเมนต์จุดไหนดี ถ้าถามหาจุด A อย่า take ที่จุด A นะ ต้อง take อีกมุม
บี
ควร B เพราะเหตุผลจุด B แม่งมุมมีแรง F มีอะไรไม่รู้ช่างแม่งเอาออกแม่งให้หมดเลยก็ได้ โอเค จบ take ทีเดียวน่าจะจบเลยนะ ซิกมาโมเมนต์ B เท่ากับศูนย์ซิกมาโมทวนเท่ากับซิกมาโมตามครับ โอเค ทวนเข็มนาฬิกากับตามเข็มอันนี้ควรจะต้องตอบกันได้แล้วเนาะ พี่ขอ เอ็น เอ ก่อนละกัน พี่ขอ เอ็น เอ ก่อนละกัน เอ็น เอ ลูกศรมันพุ่งเลยนะ พุ่งออกมาหมุนรอบ
ตาม
เออ ตามดูเป็นแล้วนะ ค่อยๆจับสถิติดีๆนะ ใครเขียนตามกับทวนไม่เป็นเราเราวาดรูปก่อนก็ได้ ตาม เพราะฉะนั้น เอ็น เอ อ้าว ระยะตั้งฉากคือตรงไหน แนวตั้งปะ
เอ่อ แนวตั้งครับ
แนวตั้งนะ เพราะว่าแรงมันไปทางขวา แสดงว่าตั้งฉากก็ต้องลงล่าง แต่ตรงนี้ระยะนี้ยังไม่รู้ หาอีกด้านหนึ่งมาก่อน หาอีกด้านหนึ่งให้พี่จิวมาก่อน
ครับผม
เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่จิวก็เลยได้ออกมาว่า เมื่อกี้มีด้านข้ามแล้วใช่ไหม เราหาด้านข้ามต่อ อาจจะใช้เป็น แทนหกสิบก็ได้ หรือใครจะใช้ไซน์ก็ไม่ผิด ข้ามส่วนชิด รูทสามปะ
ครับคิดแทนหกสิบแล้วได้แหละอาจารย์
ข้ามคือ y ส่วน สอง โอเค ได้สองรูทสาม เมื่อเมื่อกี้ว่าอะไรนะ ของ C
แทนหกสิบอาจารย์
แทนหกสิบคือรูทสาม
ใช้ใช้แล้วมันจะหาได้ค่าอะไรอาจารย์
นี่ไงค่านี้ ตรงนี้เมื่อกี้เราเรายังไม่ได้หาแนวตั้งไง
อ๋ออ๋อโอเค
เราหาระยะทางแนวตั้งก่อน เพราะว่าไอตัวแนวตั้งของเราตรงนี้เราไม่รู้ ตรงตรงบริเวณฝั่งซ้ายอ่ะฮะ พี่จิวเลยหามาก่อน อ่ารอครับ เสร็จแล้วนะ ตามมา
ครับอาจารย์
อ่ะ เดี๋ยวพี่จะพูดถึงโมเมนต์ได้ละสองรูทสามใครจะใช้เป็นฝั่งซ้ายก็ไม่ผิดนะ ถ้าซ้ายก็ก็จะได้สองรูทสามเช่นเดียวกัน โอเค เพราะฉะนั้นพี่จิวได้ละระยะตั้งฉากคือสองรูทสาม ไอ เอ็น เอ อ่ะควรเขียนฝั่งขวาสุดเลย เพราะว่ามันไกลๆไปก่อน กลัวที่ไม่พอ หรือตอนสอบอะไปทำโมตูนก่อนก็ได้ จะได้ไล่ให้มาครบ ไล่ให้ครบทีเดียวเลย อ่ะ รอก่อนครับ
เสร็จแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวรอคนอื่นก่อน มีใครยังไม่เสร็จมีไหม ใครฟังตรงไหนไม่ทันบอกนะเพราะว่าวันนี้มันจะเร็วมากนะเออเตือนก่อน ไม่มีนะโอเคท็อปมาพี่จิวไปต่อนะครับขออนุญาตไปต่อนะครับถัดมาในที่นี้โมทวนครับโมทวนของพี่จิวคืออะไรบ้างมีอะไรบ้างเริ่มหกร้อยห้าสิบก่อนพี่เอาขอคนใกล้ตัวก่อนละกันที่หมุนรอบตรงนี้เห็นไหมอันนี้หมุนแบบไหนอ่ะไอคนคนที่อยู่ด้านล่างก่อนนะโอเคก็คือ
ทวน
หมุนทวน
ทวนหกร้อยห้าสิบเฮ้ยแล้วระยะตั้งฉากตั้งฉากอยู่ไหนตรงบริเวณนี้ปะไม่ใช่สองเมตรนะไม่ใช่แค่สองนะมันแค่เสี้ยวเดียวตรงนี้นะอ้าวพี่แล้วคือเท่าไหร่เราแตกแรงจากตรงนี้ได้เมื่อกี้ หนึ่งจุดห้า อยู่ตรงนี้ใช่ปะเส้นเฉียงๆเราแตกแรงแตกลงมาได้เป็นเท่าไหร่มุมติดกับหกสิบอย่างนี้เราเขียนเลย หนึ่งจุดห้า คอสหกสิบมีใครดูไม่เป็นบอกนะเด็กของพี่มึงต้องดูได้นะ
อ๋อพี่
ต่อเลยนะต่อเลยนะ
อ้าว
อ๋อถ้าถ้ามัน
พี่ครับทำไม ทำไมเราไม่ใช้ระยะทาง
ระยะทางคืออะไรครับระยะทางคือเลขอะไรครับที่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 สันเข้าใจ
คือมันมี สอง เมตร ใช่ไหมครับ แล้วครู หนึ่งจุดห้า cos หกสิบ
แล้ว
มาไงอะ
อ้าวพี่ถามหน่อยระยะแค่ตั้งฉากอะพี่ถามนะครับซันไอ้สองเมตรอะมันคือยาวทั้งสุดถูกไหมแต่พี่ถามว่าแรงเนี้ยที่เราถามอะเมื่อกี้พี่ถามคือหกร้อยห้าสิบนิวตันวงกลมสีดำของพี่มันยาวสุดถึงสองเมตรไหมล่ะตั้งฉากอะมันถึงสองเมตรมันคือไฮไลท์สีเหลืองแค่นี้ไฮไลท์สีเหลืองแค่นี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหามาก่อนว่ามันคือเท่าไหร่และเราจะรู้ได้ยังไงเราก็ต้องรู้จากเมื่อกี้ไงที่เมื่อกี้พี่ขึ้นให้แล้วสีส้มสีส้มของพี่คือเท่าไหร่
ไม่
หนึ่งจุดห้า เมตรตรงนี้ปะ หนึ่งจุดห้า เมตรตรงนี้ปะทำไมนะซันก็อ่ะมุมมันเป็นหกสิบถ้าเรารู้เส้นเฉียงเราแตกแรงลงล่างได้อันนี้ได้แล้วก็คืออะไรคอสปะพี่ก็เลยใส่เป็นคอสครับแตกแรงเป็นใช่ไหมหรือว่าแตกไม่เป็นไอ้เรื่องมุมอะคอสไซน์อะ
ใช่ แตกเป็น แตกเป็นครับ
เออแตกเป็นนะเดี๋ยวเป็นไปได้อะลองไปปิดแล้วลองฝึกทำใหม่ก่อนก็ได้พวกเนี้ยทั้งหมดลองรื้อก่อนก็ได้ข้อไหนที่เรารู้สึกยังไม่เก็ตลองฝึกทำให้ไวถ้าได้ทุกข้อตรงนี้พี่ว่ามันก็หลุดละอ่ะแล้วเดี๋ยวเอาแนวไปด้วยเสร็จแล้วคราวนี้พอพี่ได้เสร็จปุ๊บอ่ะได้ concept แล้วนะเมื่อกี้ได้แล้วหนึ่งอันต่อมาพี่ขอไปที่ หนึ่งพัน ก่อน หนึ่งพัน คือระยะตรงนี้เนาะก็โมทวนเหมือนกันเพราะว่ามันหมุนหมุนรอบจุดหมุนที่จุดสีส้มนะครับอันเนี้ยหลังๆตรงเนี้ยชี้ลงมันจะเป็นทวนหมดละเพราะฉะนั้นพี่ก็ไหลต่อตรงนี้คือตรงไหน หนึ่งพัน นี่มันคือตรงไหนบันไดที่กึ่งกลางหรือเปล่าเมื่อกี้บันไดกึ่งกลางอยู่ที่เท่าไหร่ทั้งหมดมันอยู่ที่สี่เมตรถูกไหมความยาวกึ่งกลางคือ
สองครับ
เมตรอ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องแตกแรงเหมือนเดิมเพราะว่าแนวเฉียงเฉียงมันเป็นสองเมตรเออเราต้องการระยะที่เป็นสี่ question mark พี่ก็เลยได้สองคอร์หกสิบครับ โอเคไหมอ่ะรอ
พี่แล้วสองมาไงครับหรือว่าเป็นหนึ่งพันคอร์สหกสิบ
สองมาจากไหนใช่ไหม
ครับ
อ้าวก็เมื่อกี้เออเมื่อกี้ซีตอบพี่แล้วไม่ใช่เหรอสองมาจากไหนนะระยะบันไดทั้งหมดคือเท่าไหร่สี่เมตรปะเมื่อกี้พี่พูดถึงตรง
ครึ่ง ครับ
หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน คือกึ่งกลางบันไดนะกึ่งกลางบันไดเวลาเราลงบันไดต้องลงกึ่งกลาง
ครับ
สี่เมตรครึ่งหนึ่งของสี่คือเท่าไหร่
สอง
เออนี่ไงก็เอาสองตัวนี้มาใช้ไง
อ๋อ
สองมาจากไหนอ่ะเดี๋ยวเขียนให้มาอีกอ่ะขอเขียนเติมสี่เข้าไปอีกอ่ะ
พี่ครับแล้วเราสามารถใช้การแตกแรงมาแทนระยะได้เลยใช่ไหม
เนี่ยก็ใช้เขาใช้แตกแรงหมดเลยแต่ตอนแรกที่พี่แตกไม่ได้เนื่องจากว่าไอ้ที่สองเมตรอะยัดขึ้นบนกับงัดลงล่างอะมันไม่ตรงกับไซน์กับคอสก็เลยใช้ไม่ได้นะครับก็เลยต้องใช้เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือตรีโกณที่เป็นไซน์คอสแทนแบบนี้แทนไปการทำแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใช้แตกแรงเหมือนเดิมไม่รู้ซันได้ฟังตอนแรกที่พี่สอนป่ะตอนแรกพี่พี่พยายามจะแตกแรงไซน์กับคอสอะปรากฏมันแตกและทิศทางมันไม่ตรงกันถ้ามันทิศไม่ตรงแสดงว่าผิดแสดงว่าไม่ใช้ไซน์กับคอสไม่ได้และเมื่อกี้ไอ้ครั้งแรกสุดที่ตอนแรกที่พี่สอนอะตรงนี้มันจะได้หนึ่งซึ่งหนึ่งเมตรมันผิดปกติเพราะว่าแนวเฉียงเฉียงจะต้องยาวที่สุดและตรงนี้ข้างล่างมันได้สองเมตรแสดงว่าข้างบนเฉียงเฉียงไม่ใช่หนึ่งเมตรต้องมากกว่าสองเมตรแน่ๆแปลว่าพี่จิวเขียนผิดอ่ะต่อนะพี่ว่ามึงน่าจะงงกันเยอะเลยนี่หว่าแปลว่าพี่ต้องทวนรื้อใหม่ก่อนปะวะเพราะอันนี้ศัพท์พวกนี้นี่คือครั้งที่แล้วหมดเลยนะไอ้ครั้งก่อนหน้านู้นนะอ่ะต่อนะถัดมาพี่ไล่ตอบลองไปฟังเทปดูก่อนก็ได้นะย้อนหลังไอ้เทปที่พี่ส่งให้ไอ้วันที่ไอ้อ่าซีโดดเรียนอ่ะต่อไปอีกตัวหนึ่งเจ็ดร้อยนิวตันเจ็ดร้อยนิวตันนะอันนี้ลองดูดิว่าดูระยะเป็นปะอ่ะกึ่งอ่าดูก่อนระยะมันคือจากไหนจากจุดหมุนที่เป็นตั้งฉากก็คือบริเวณนี้ปะบริเวณนี้นึงนะเดี๋ยวพี่ไฮไลท์ไว้ดีกว่าตรงนี้ถึงจุดหมุนถูกไหมงั้นเราต้องหาเส้นเฉียงเฉียงก่อนเฉียงเฉียงตรงนี้คือเท่าไหร่คือระยะเท่าไหร่ตอบได้ไหม
ระยะสองครับ
เฉียงเฉียง
สองเมตรครับ
ผิดครับไม่ใช่สองเมตรเฉียงเฉียงนะเฉียงเฉียงนะ
สามจุดห้าพี่
เก่งมากเออไม่ใช่ สามจุดห้า ผิดอีกเกือบถูกผิดที่ระยะหมดเลยแบบเนี้ย
หนึ่งอาจารย์
สาม
โอเค อ่ะ แปลว่าดูกันไม่เป็น เดี๋ยวค่อยไปวัดกันหน้างาน ดอกจันข้อนี้เราไปปิดแล้วทำใหม่ด้วยนะครับ ตรงนี้ หนึ่งจุดห้า เมตรปะ อ่ะฮะ แล้วเขาให้มาโจทย์เขาให้มาครบหมดแล้วนะ พี่ไอที่พี่บอกคืออะไร เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย นี่มันคืออะไร ตัวไหน ตัวที่เขายกของตรงนี้หรือเปล่า ถูกไหมสีเขียว แสดงว่าถ้าน้ำหนักมันก็ต้องลงกึ่งกลางของไอตัวนี้ปะ โจทย์ให้ระยะทางมาแล้วนี่คือเท่าไหร่ สองเมตรไง แต่เราใช้ สอง เมตรได้ไหม ไม่ได้ ก็มึงต้องเอากึ่งกลางดิ กึ่งกลางคือเท่าไหร่ หนึ่งเมตร
หนึ่ง
ซึ่ง หนึ่ง เมตรกับอีกสอง กับอีก หนึ่งจุดห้า รวมกันเป็นเท่าไหร่ สองจุดห้า เมตร ตรงนี้ต้องเป็น สองจุดห้า เมตรนะ เออ เพราะฉะนั้นพอได้ สองจุดห้า เมตร แตกแรงก่อน แนวตอน แนวนอนเป็นอะไร แนวนอนเป็น สองจุดห้า คอส หกสิบ โอเค อ่ะ สองจุดห้า คอส หกสิบ นะครับ อีกทีหนึ่ง ยังไม่หมด แรงแม่งเยอะมาก มีอีก มีอีกคนหนึ่งเนาะ หกร้อยห้าสิบ อ่ะ ระยะทางเท่าไหร่ อีกคนตัวที่อยู่ข้างบน อ่ะ โมทวนเหมือนเดิม เพราะว่าหมุนอย่างนี้นะครับ อ่ะ โมทวนเหมือนเดิมนะ เริ่ม ระยะทางดูให้เป็นก่อน เอาแนวทะแยงก่อน อ่ะ แนวทะแยงของคนคือเท่าไหร่ จากนี่ถึงเนี่ย อ่ะ ดูเป็นยัง คนคนนี้คือเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ครับ
สามจุดห้าคอสหกสิบ
เออ ถูก สามจุดห้า เพราะว่ามัน สามจุดห้า เมตร แล้วก็ตามด้วยคอสหกสิบ ที่เหลือคิดเลขต่อเลยครับ โอเค อ่า มา คอสหกสิบ เราน่าจะคิดกันได้หมดละอ่ะ เรียบร้อยยัง เสร็จแล้วแทนค่าเลยครับ ลุย แทนค่าเลยนะ เอ่อ หกร้อยห้าสิบ หนึ่งจุดห้า ก็คือ สามส่วนสอง แล้วกัน คอสหกสิบ หนึ่งส่วนสอง ใครจำไซน์คอสแทนมุมไม่ได้ไปวาด เอ่อ ไปเขียนมุมแล้วทดไว้ก่อน สามสิบ สี่ ห้า หกสิบ เจ็ด เอ่อ สามห้า แล้วก็ ห้าสาม แล้วก็พวกศูนย์องศา เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ ที่เป็นไซน์คอสแทน สองคูณหนึ่งส่วนสอง เจ็ดร้อย เอ่อ ห้าส่วนสอง สองจุดห้า อ่ะ พี่ขอแทนหมดเลยเนาะ ต้องการงานไว เจ็ดส่วนสองกับ หนึ่งส่วนสอง เพื่อมันจะตัดกันได้ อืม ใครจัดการยังไงก็ได้เชิญเลยตามสบายเลย คิดได้เลยครับ ได้ไหม อ่ะ คิดเลขกัน มาช่วยกันคิด ช่วยกันคิด มา ได้เท่าไหร่ อันแรกก่อน ตัดกันได้ไหม มาจะตัดไม่ลงก็ไม่ไม่ได้ซีเรียส อ่ะ
ตัดไม่ลงครับ
ก็ได้เป็น สามร้อยยี่สิบห้าป่ะ อ่ะ ถ้างั้นก็แค่ไหนแค่นั้น เดี๋ยวตัดไปก่อน อันนี้หนึ่งส่วนสอง อันนี้ก็ สามร้อยห้าสิบ ตัดได้อีกทีหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า พี่ขอใช้ไฮไลท์ไว้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ สามสองห้า โอเค หลังจากนั้น พี่จิวมีอะไรอีก อ่ะ ไหลต่ออีก อ่ะ รวมกันต่อได้ไหม มันตระกูลส่วนสองวะเนี่ย เฮ้ย พี่ขอเป็นตระกูลแป๊บนึงนะ ส่วนมันมีบาง อ๋อ โอเค มีบางก้อนส่วนสอง บางก้อนไม่ใช่ส่วนสอง งั้นก็ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวเราค่อยๆไล่คิดก่อนก็ได้ ไม่ได้ซีเรียส เริ่ม อันนี้ สามสองห้าคูณสาม เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนสอง บวกกับ หนึ่งพัน อ่ะ พี่ทดไปก่อนนะ หนึ่งเจ็ดห้าคูณห้า เอ่อ แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนสอง อันนี้ไม่มีส่วนละ โอเค อ่ะ พี่ช่วยคิดให้เลย ต่อไป เจ็ดห้า อันนี้ส่วนสองก่อน เจ็ดห้าสามห้าทดสาม สิบสอง สิบสี่ สิบเจ็ด ทดหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ครับ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ใช้เครื่องคิดเลขช่วยก่อนก็ได้นะ อ่ะ พอพี่ต้องการความไว แล้วก็อันไหนรวมกันได้รวมก่อน อันไหนรวมกันได้รวมกันก่อน โอเค เรียบร้อยนะครับ ถัดมาพี่จิวรวมส่วนเท่ากันยัง
เท่าไหร่ครับ
ส่วน อ่า ส่วนเท่ากันแล้วนะครับ เริ่ม ในที่นี้สิ่งที่พี่จิวได้ออกมาคือเท่าไหร่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บวกกับส่วนด้วยสอง ตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะ ห้าสิบทดหนึ่ง หนึ่งพัน สามพันสองร้อยห้าสิบป่ะ อ่ะ บวกด้วยสองรูทสาม เอ็น เอ สองพันสามร้อยห้าสิบ สองพันสาม โอเค อืม ตัดได้ตัด เหลือ หนึ่งหกสองห้า รวมกัน ตรงนี้เป็นเท่าไหร่วะเนี่ย พัน เอ่อ เอายี่สิบห้าไปโปะ พันเจ็ด สามพันห้า ส่วนด้วยสอง root สามเอาสอง root สามย้ายมาหารเลย เพราะฉะนั้นพี่ได้ละ เอ็น เอ ของพี่จิวก็แม่สองตัดได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วน root สาม หน่วยเป็นนิวตัน จบ
ไม่ต้อง conjugate เหรอพี่
ไม่เอ่ออ่ะถ้าจะ con ก็ con ลองดู choice จริงๆก็ต้อง con แหละ แต่ว่าพี่ อ่ะดู choice เอาเลย ถ้ามีก็ตอบ ไม่มีก็เดี๋ยวจัดก่อน หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์อันนี้พี่ใช้คำว่า อเนาะ root สามส่วนสาม นิวตัน แต่ปรากฏว่าตัดไม่ได้นะ ตัดต่อไม่ได้ มันได้เท่าไหร่นะห้าสามสิบห้าแปดสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เหลือสิบโอเค ไม่ลงตัวครับ
แล้วครับ
โอเค เรียบร้อย ใครไม่เสร็จอีกมีไหมครับ?